ว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ดูเหมือนกับว่าชาวบ้านเขาสงสัยมาแล้วหลายเรื่องถามว่าพฤติกรรมแปลกๆของลุงพลที่ชาวบ้านสงสัยมีอะไรบ้างเอาชาวบ้านก่อนนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนาหกสามย้อนกลับไปฮะพฤติกรรมแปลกๆของลุงพลแต่ลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นตัวเองเนี่ยเพื่อจะเหมือนกับสะเดาะเคราะห์
ใช่ค่ะ
แล้วลองดูนะฮะลุงพลสิบสองมิถุนาหกสามโกนหัวหลังลุงพลรู้ข่าวว่ามีพยานเปิดโปงว่าลุงพลไม่ได้ขึ้นเขาจริงซึ่งตอนนั้นคือพ่อแบมแล้วพ่อแบมคือพยานปากเอกซึ่งจะเข้าเครื่องจับเท็จ ขอว่าวันนี้อย่านอนนะฮะและเดี๋ยวจะให้ฟังอะไรที่ท่านจะฟังแล้วรู้ไปพร้อมกัน ลุงพลมีอาการตั้งแต่ตอนที่โกนหัวนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาสงสัยว่าลุงพลทำไมเชื่อเรื่องพวกนี้เหลือเกินถูกไหมฮะแล้วเมื่อกี้ไปดูที่อาจารย์ลุงพลคือพระที่อาจารย์ลุงพลแกนับถือก็ดันเชื่อว่าแม่ตะเคียนเข้าสิงเลยจะมาต่อยสื่อและดูลุงพลดิฮะเป็นยังไงลูกศิษย์ของพระพล
มิถุนา พระพล
ลุงพลเคยโกนหัวจนชาวบ้านสงสัยว่าทำไมลุงพลเป็นแบบนี้ ที่แปลกไปกว่านั้นฮะด้วยพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านกำลังสงสัยกันลุงพลมีนิสัยผิดวิสัยกับที่ชาวบ้านมักจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของลุงพลปักธูปกับหัวในวันที่สาบานจำได้ใช่ไหมฮะแล้ววันนั้นก็กลายเป็นดราม่ายกใหญ่จนวันนี้ชาวบ้านบอกควรจะพูดได้แล้วว่าลุงพลมีความเชื่อมีอะไรหลายอย่างที่ชาวบ้านค้านสายตาเยอะมาก เอฟ ซี ต้องกลับมานั่งคิดอีกอันหนึ่งที่ค้านสายตามากก็คือวันสาบานลุงพลต้องเคี้ยวถ่านซึ่งคนกกอกไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าต้องทำแบบนี้ คำถามคือลุงพลเอาความเชื่อเรื่องไสยเวทแบบนี้มาจากใครถูกไหมฮะ คุณผู้ชมคงจำได้ หรือล่าสุดเมื่อทุกอย่างกำลังลุมเร้าเข้ามาหาลุงพลในวันที่คดีชมพู่กำลังจวนเจียนจะจบแล้ว ลุงพลเวลาเครียดชาวบ้านบอกทำไมเห็นยูทูบเบอร์ถ่ายภาพลุงพลชอบนอนตากแดดซึ่งกำลังสงสัยว่าลุงพลเครียดจัดหรือไม่ แต่ขณะเดียวกันผมก็อธิบายแทนก็แล้วกันเพื่อความเป็นธรรมหรือลุงพลอาจจะหนาวเพราะช่วงนี้อีสานหนาว คุณผู้ชมฮะ คนที่ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุดวันนี้เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ มันไม่ได้จบแค่นี้ความเชื่อของลุงพลเนี่ยซึ่งหลายคนสงสัยว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากใครเราตอบไม่ได้จริงๆแต่เราจะเห็นแล้วว่าพระที่ลุงพลนับถือก็ยังเชื่อเรื่องตะเคียนเรื่องเชื่อไสยเวท สิ่งที่ลุงพลกำลังสร้างขึ้นมาณวันนี้ นั่นก็คือเรื่องที่สื่อกำลังตรวจสอบศาลเจ้าแม่ตะเคียนเรื่องของไม้จนกระทั่งมีหลายคนเนี่ยนะฮะเขาตั้งคำถามว่าใช่ตะเคียนจริงไหมถ้าไม่ใช่ตะเคียนจริงคำถามคือถ้าสมมติมันมีส่วนหนึ่งระดมทุนกันมาให้สร้างลุงพลจะเข้าข่ายไปหลอกเขาหรือไม่ นี่คือเรื่องหนึ่งถัดมาความเชื่อของลุงพลฮะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับลุงพลยังมีความเชื่อเรื่องของพญานาคแล้วคนที่เป็นคนบอกว่าลุงพลควรต้องสร้างก็คือพระอาจารย์พล ให้ลุงพลสร้างพญานาคเรื่องลี้ลับแบบนี้อีกซึ่งตรงนี้แหละลุงพลเปิดรับบริจาคจนกระทั่งได้เงินล้านสาม นะฮะ ถัดมาครับผู้ชมฮะ ลุงพลเองเนี่ยยังมีการสร้างสิ่งของต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปู่ยศสุวรรณาคา
นี่ค่ะ
ซึ่งปู่ยศสุวรรณาคาเองเนี่ยก็มีการอ้างบอกว่าไปอัญเชิญมาจากวัดด่านพระอินทร์เมื่อกี้หลวงพ่อที่บอกว่าผีเข้าสิงลุงพลเนี่ยนะฮะนี่ไงฮะของจากหลวงพ่อก็มากองอยู่หน้าบ้านลุงพลแล้วก็ระดมกันสร้างศาลขึ้นมาแล้วก็มีเงินบริจาคเข้ามา เป็นจำนวนมาก